ก่อนถึงด่านเก็บค่าธรรมเนียมนะก็จะมีศูนย์บริการข้อมูล อุทยาน ประวัติศาสตร์พนมรุ้งนะครับ ก็จะเป็นอาคารเล็กๆนะครับ มีข้อมูล สำหรับปราสาทหินพนมรุ้ง มีโบรชัวร์แจกด้วย ภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษ เข้ามาถึงนะก็จะเป็นห้อง ซ้ายมือก็จะเป็นห้องภูมิหลังเมืองบุรีรัมย์นะ ก็ไปรู้เกี่ยวกับ ประวัติศาสตร์ของเมืองบุรีรัมย์นะ อันนี้ก็จะเป็น ลักษณะต่างๆของตัวปราสาทนะเรียกว่าอะไรนะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของภูมิประเทศนะครับ เกี่ยวกับธรณีวิทยานะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปจำลองนะ มนุษย์โบราณนะแหล่งโบราณคดีบ้านบึงน้อยนะครับ นอนหลับสบาย ก็จะเป็น ให้ความรู้เกี่ยวกับ บุรีรัมย์ก่อนประวัติศาสตร์นะครับ ก็สามารถเยี่ยมชมได้นะก่อนขึ้นปราสาทหิน ตัวอาคารให้ข้อมูลนี่จะมี2อาคารนะครับอาคารด้านหน้านะ เดินมาทะลุด้านหลังก็จะมีอีก1อาคารนะครับ อันนี้ก็จะแสดง เกี่ยวกับโบราณวัตถุ ที่พบที่ปราสาท อันนี้เรียกกีบขนุนนะครับ อันนี้คือศิวลึงนะครับแต่อันนี้ที่พบที่ปราสาทเมืองต่ำนะครับ อันนี้มีรอยหักด้วย อันนี้ก็จะเป็น แท่นวางรูปเคารพนะครับ อันนี้ฐานเสาแต่ไม่แน่ใจว่าเป็นเสาอะไรนะ ส่วนอันนี้ก็ จะเป็นแท่นบรรจุ วัตถุมงคลนะครับ นี่ก็จะเป็นห้องเล็กๆอีกห้องหนึ่งนะ เป็นห้องเกี่ยวกับการศึกษาเกี่ยวกับปราสาทพนมรุ้งนะครับ ก็จะมีรูป พระเทพนะครับ ท่านเคยมาศึกษาประวัติศาสตร์ที่นี่ด้วยนะ ต่อไปนะครับ จะเป็นห้องประวัติศาสตร์ก่อสร้างปราสาทพนมรุ้งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ จำลองนะ การก่อสร้างปราสาทพนมรุ้งสมัยก่อนนะครับ มีรูปแกะสลักนะเล็กๆช่างกำลัง แกะสลัก บันไดนาคนะครับ กำลังแกะสลักหัวนาคอยู่ อันนี้ก็จะเป็นการสร้างนะในสมัยก่อน มีนั่งร้านนะครับ อุ้ยมืดจัง